มาดูผลการประชุมคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกกันบ้างนะคะซึ่งที่ประชุมเมื่อวานนี้ได้มอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์ค่ะรับผิดชอบในการเผยแพร่คำสอนก่อนที่จะมีงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีประชุมคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณห้องประชุมกรมประชาสัมพันธ์โดยคณะกรรมการประกอบด้วยนายประวินพัฒนพงศ์รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นผู้แทนอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ผู้แทนจากสำนักพระราชวังผู้แทนวัดบวรนิเวศวิหารผู้แทนกองทัพกรุงเทพมหานครและผู้แทนจากสถานีโทรทัศน์ช่องสามช่องเจ็ดโมเดิร์นไนน์และสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT หม่อมหลวงปนัดดากล่าวถึงความคืบหน้าการจัดงานพระศพว่าหลายหน่วยงานเตรียมความพร้อมรองรับแล้วเมื่อมีหมายกำหนดการที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาสามารถดำเนินการต่างๆได้ทันทีพร้อมกันนั้นจะมีการประชุมซักซ้อมการปฏิบัติงานอีกครั้งในชั้นสุดท้ายสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาการประชุมที่ทำเนียบรัฐบาล ทั้งนี้ที่ประชุมได้มอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์เผยแพร่หลักคำสอนของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกก่อนจะมีงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพอย่างต่อเนื่อง